สวัสดีครับทุกๆท่านที่เข้ามาชมเรื่องราวของคนคนนี้
ตัวที่แปดนะครับ สวยงาม
ไม่ได้มีดีกรีเลิศเลอเหมือนใคร มีแต่ความจริงใจมอบให้ ฝากกดติดตาม Subscribe ให้สักหนึ่งครั้ง เป็นกำลังให้ฉันไปต่อ กับช่องวิถี
อย่าลืมกดติดตาม
เกษตรพอเพียงมนุษย์เงินเดื
กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
อน
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่ติดตามทางช่องวิถีเกษตรพอเพียง มนุษย์เงินเดือนนะครับ เจอกันที่สวนครูตับนะครับ หลังจากเมื่อคืนนะครับ ผมได้ ลงคลิปเกี่ยวกับ หมูที่เข้าสู่ระยะคลอดเราจะรู้ได้อย่างไรนะครับ เช้านี้นะครับตีห้านี่ครับ ก็ คลอดออกมาแล้วนะครับ เหนื่อยนะครับ ตอนนี้เหนื่อยนอนสมนะครับ ผ่านไปแล้วหนึ่งชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็หกโมงแล้ว ก็เนี่ยครับได้มาแล้วนะครับห้าตัวนะครับจำนวนห้าตัว ลูกหมูสวยๆนะครับ ขนาดไซส์เท่ากันนะครับ เป็นขนาดที่กำลังพอดีนะครับ ไม่มีตัวเล็กหรือตัวใหญ่นะครับ ขนาดนี้ กำลังสวยนะครับ การเจริญเติบโตก็จะเท่ากันนะครับ ไม่มีใครกินนมเยอะกว่ากันนะครับ เพราะว่าไซส์ขนาดได้นะครับ ออกมาแล้วห้าตัวนะครับ อันนี้ ก็ผมได้ตัด ตัดฟันนะครับ ตัดสะดือตัดหางเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็ keep warm นะครับ ให้ความอบอุ่น ให้ความอบอุ่นนะครับ ให้ผิวแห้งนะครับ แล้วก็ได้ออกกำลังกายก่อนนะครับ จนกว่า การคลอด การคลอดจะเสร็จสิ้นนะครับ ถึงจะ เริ่มให้กินนมนะครับ กระตุ้นให้กินนมแม่นะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งแม่หมูนะครับ อ่า เห็นไหมครับ นี่ออกมาแล้วคลอดมาแล้วนะครับ หลุดออกมาเองเลยนะครับ นี่ครับ ถ้าไม่มีคนอยู่ เราก็จะ อาจทำให้ลูกหมูนั้นขาดออกซิเจนนะครับ หรือว่าหนาวจนตายได้นะครับ ก็ต้องคอยดูตลอดสังเกตตลอดว่าหมู จะคลอดตอนไหนยังไงนะครับสำหรับคนที่เลี้ยงหมู ครับ ฉีดยากระตุ้นไปแล้วนะครับออกซิโตซินนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็ ล้วงล้วงไปสามตัวนะครับ เพราะว่าทิ้งช่วงคลอดนานนิดหนึ่งเกิน สิบห้านาทีเราก็จะล้วงเลยนะครับเราจะไม่รอ ตัวที่แปดนะครับ สวยงาม แข็งแรง ผูก ใช้ได้นะครับ ผูกเลยนะครับ โอเค ก็ อาจจะผูกห่างจาก ตรงฐานสะดือสัก หนึ่งนิ้วนะครับ ผูกสองปมให้แน่นนะครับ แล้วก็ตัดฟัน ครับ จ้าจ้า จ้าจ้า ตัดฟันไม่ให้ฟัน ไปดูดนมแล้วกัดนมนะครับกัดนมเป็นแผลโดนนมแม่เป็นแผลนมขาดก็ งั้นเราต้องตัดส่วนหางเราก็ต้องตัด หนีบก่อนนะครับเป็นวงกลมสักรอบหนึ่งนะครับไม่ให้เลือดนะครับเป็นเทคนิค ถึงจะตัดห่างจากตรงที่เราหนีบสัก ศูนย์จุดห้า เซนนะครับเห็นไหมครับเลือดไม่ไหลนี่เป็นเทคนิค การตัดหางก็ เช็ดให้แห้งนิดหนึ่งแล้วก็นำ ไปไว้ในเข่งเพื่อคีปวอร์มลำดับต่อไป ครับก็เอามาไว้ในเข่งให้ความอบอุ่นก่อนนะครับ เนี่ยหกตัวแล้วนะครับหกตัวแล้ว ในส่วนของแม่พันธุ์นะครับ ในส่วนของแม่นะครับเขาก็จะ เบ่งเป็นระยะนะครับแต่ถ้าทิ้งช่วงนานก็จะ ทำการล้วงนะครับล้วงเพราะว่าบางครั้งอาจจะเกิดการ ติดขัดนะครับคลอดในท่าขวาง ทำให้การคลอด ติดขัดนะครับก็จะทำให้ ตัวที่ อยู่ด้านในอีกอาจจะ เสียชีวิตได้นะครับนั่นก็ต้องล้วง นะครับเพื่อให้การคลอด เดินดำเนินไป อย่างปกติ สมบูรณ์ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูคร่าวๆนะครับ วันนี้ ว่าเดี๋ยวต้องไปทำงานต่ออีกเช้านี้นะครับ ได้แล้วหกตัวคาดว่าอีกประมาณสัก หกตัวนะครับ ประมาณสิบสองตัว <laughs> สิบสองตัวน่าจะได้มั้งครับ เพราะว่าตัวมัน ดูขนาดแล้วมันไซส์มันพอดีครับกำลังพอดี แล้วก็ออกมาก็ยังไม่มีลูกกรอกนะครับ ยังไม่มีตัวที่ตายเลยนะครับ สมบูรณ์แข็งแรง โอเคครับ ก็ ท่านใดที่สนใจลูกหมูก็จองได้นะครับ จองได้เลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวไม่ทันนะครับ แต่ตอนนี้ก็มีคนมาจองไว้แล้วแหละ <laughs> ช่วงนี้หมูราคาแพงนะครับ ราคาแพงก็คนก็เริ่มสนใจเลี้ยงมากขึ้น โอเคครับ ลาไปก่อนนะครับเช้านี้ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับฝากกดไลค์
สวัสดีครับทุกทุกท่านที่เข้ามาชม
กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ
เรื่องราวของคนคนนี้
อย่าลืมกดติดตาม
ไม่ได้มีดีกรีเลิศเลอเหมือนใคร
กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
มีแต่ความจริงใจมอบให้ ฝากกดติดตาม Subscribe ให้สักหนึ่งครั้ง